สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ หก ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่กลุ่มของมิโชนกับเกลนโดนฝูงซอมบี้ที่แตกแถวเล่นงาน จึงทำให้ตอนนี้สมาชิกในกลุ่มของพวกเขาต้องมาจบชีวิตลงไปทีละคน และเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็เกือบทำให้ไอ้หนุ่มเกาหลีอย่างเกลนเขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ
สามพันห้า
อืม
หาปลาแบบนี้โหเกรดแบบผมว่า
ซาไกเลยนะฮะ
ใช่ซากายคอมพานี ดีมากๆนะครับ กับราคา สามพันห้าร้อย บาทแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ
อืม ใช่รีบจับจองกันเลยฮะ
ชอบมากเลยอะพวกแก๊งเนี้ย
อืม
ดีมากๆนะครับ ใครชอบขุนปลาเล็ก
จิ๋วแต่แจ๋วบอกเลย
แนะนำเลย
ตอนที่ ห้า หลังที่การโจมตีของกลุ่มวูฟทำให้อเล็กซานเดรียเมืองที่เคยสงบและปลอดภัยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จึงทำให้ผู้นำชุมชนนี้อย่างสอสอเกิดอาการเสียทรงเพราะต้องมาเห็นคนในชุมชนของตัวเองต้องมาตายจากไปในเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมาก และทันใดนั้นเอง ทุกคนก็ได้ยินเสียงตะโกนจากริกที่ด้านนอกกำแพง ซึ่งริกเขาพูดตะโกนบอกกับทุกคนว่าให้รีบเปิดประตูรั้วเหล็กให้กับเขาที พอทางด้านมิโชนกับแม็กกี้ได้ยิน พวกเธอก็ไม่รอช้า รีบกันช่วยเปิดประตูให้ริกที่เขากำลังวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ให้เข้ามาหลบที่ด้านในชุมชน ตอนนี้ที่ด้านนอกบริเวณกำแพง มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่แตกแถว ซึ่งพวกมันก็เดินมาออกกันที่บริเวณกำแพงเหล็กเป็นจำนวนมาก ริกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าพวกคุณได้ยินเสียงพวกซอมบี้พวกนี้ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้พวกมันมากกว่าครึ่งก็กำลังมุ่งหน้ามาที่ชุมชนของพวกเรา ริกก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าผมรู้ว่าพวกคุณกลัว เพราะพวกคุณไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แต่ผมเชื่อว่ากำแพงเหล็กหนานี้มันจะช่วยป้องกันพวกเราให้ปลอดภัยจากพวกซอมบี้พวกนี้ได้ แต่ทว่าพวกเราก็ต้องช่วยกันภาวนาให้แดริล จ่าอับราฮัม และก็ซาชาให้พวกเขาทั้งสามคนสามารถล่อพาพวกซอมบี้ที่เหลือไปให้ไกลจากชุมชนของเราให้ได้มากที่สุด ซึ่งเกนกับนิโคลัส พวกเขาก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เดินกลับเข้ามาในชุมชนของเรา เพราะผมเชื่อว่าพวกเขาทั้งคู่สามารถเอาตัวรอดได้แต่เรื่องจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่ริกพูดเลยแท้จริงแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้นิโคลัสเขาตัดสินใจเลือกจบชีวิตของตัวเขาด้วยตัวของเขาเองส่วนทางด้านเกลนก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ชะตากรรมของเขานั้นจะเป็นเช่นไรพอริกพูดจบแอรอนเขาก็พูดบอกกับทุกคนในอเล็กซานเดรียว่าถ้าเราไม่ได้พวกริกช่วยเอาไว้ตอนนี้พวกซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ด้านในเหมืองพวกมันก็จะบุกมาถล่มเราที่นี่แต่ยังโชคดีที่พวกเรายังสามารถล่อให้พวกมันเดินไปอีกทางได้มากกว่าครึ่งและแอรอนเขาก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าการโจมตีของพวกวูฟในครั้งนี้นั่นมันก็เป็นเพราะผมดันทำกระเป๋าเป้ที่มันมีรูปถ่ายของชุมชนของเราตกหล่นเอาไว้ที่ด้านนอกกำแพงตอนที่ผมกับแดริวออกไปหาคนที่ด้านนอกแต่ทว่าในเมื่อเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนในชุมชนก็เลยไม่ได้พูดต่อว่าแอรอนแต่อย่างใดแต่ทางด้านสอสอเธอกลับค่อยๆเดินหันหลังและเดินจากไปและหลังจากที่เจสซี่เธอจัดการปิดจ็อบสาววูฟเพื่อปกป้องแซมลูกชายของเธอเธอก็ค่อยๆลากศพของสาววูฟคนนี้เอาออกมากองเรียงกันที่สุสานหลังชุมชนและในขณะที่เธอกำลังจะขุดหลุมเพื่อจะเตรียมฝังร่างคนพวกนี้ริกเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าพวกเราจะไม่ฝังศพพวกฆาตกรในชุมชนของเราพวกเราจะรอให้พวกซอมบี้พวกนี้มันเดินจากไปจากที่นี่ซะก่อนและเราจะค่อยย้ายศพพวกนี้ออกไปที่ด้านนอก ตอนนี้ทุกคนในชุมชนต่างช่วยกันเขียนชื่อผู้ที่จากไปบนผนังกำแพงเหล็กพอแม็กกี้เธอเห็นชื่อนิโคลัสที่เขานั้นก็ออกไปข้างนอกกับเกลนสามีของเธอเธอจึงตัดสินใจเข้ามาในห้องเก็บอาวุธเพื่อที่ออกไปที่ด้านนอกกำแพงเผื่อถ้าหากสามีของเธอยังไม่ตายเธอได้สามารถช่วยพากลับมาที่ด้านในกำแพงนี้ได้ทางด้านแอรอนเขาก็เดินมาพูดบอกกับแม็กกี้ว่าผมรู้ว่าคุณจะออกไปช่วยเกลนและผมรู้ว่าคงไม่มีใครห้ามคุณได้ฉะนั้นผมจะออกไปช่วยคุณเองแอรอนเขาจึงพาแม็กกี้มาทางออกลับที่ไม่ต้องปีนออกไปที่ด้านนอกกำแพงเพราะถ้าหากริกหรือคนอื่นรู้ก็คงไม่ยอมให้เธอออกไปที่ด้านนอกกำแพงโดยแน่ตัดภาพมาที่คลาวหลังจากที่อีนิดเธอออกไปที่ด้านนอกกำแพงนี้เขาก็ตัดสินใจเดินออกมาหารอนพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าฉันคิดว่าอีนิดเธอคงปีนไปที่ด้านนอกกำแพงก่อนที่พวกซอมบี้มันจะบุกเข้ามาพร้อมกับพูดขอร้องกับรอนให้ช่วยไปตามอีนิดที่ด้านนอกกำแพงนี้กับเขาด้วยแต่รอนเขาก็ตอบกลับคลาวไปว่านายช่วยจำใส่หัวเอาไว้ด้วยนะก่อนที่เธอจะไปคุยกับนายอีนิดเธอเคยเป็นแฟนของฉันมาก่อนและฉันก็จะไม่ช่วยนายตามหาเธอเพราะเนื่องจากเธอเลือกที่จะปีนออกไปที่ด้านนอกกำแพงนี้แล้วตัดภาพกลับไปที่แม็กกี้กับแอรอนหลังจากที่เขาพาเธอลงมาตามท่อระบายน้ำของชุมชนและพอพวกเขาทั้งคู่เดินลงมาที่ด้านล่างได้สักพักพวกเขาทั้งคู่ก็เจอกับซอมบี้เน่าเปื่อยในท่อระบายน้ำสองตัวซึ่งพวกมันก็บุกเข้ามาโจมตีทั้งแม็กกี้และก็แอรอนทางด้านแอรอนเขาก็ไม่รอช้ารีบใช้มีดแทงปิดจ็อบจนมันตายในที่สุดแต่ทางด้านแม็กกี้เนื่องจากซอมบี้เน่าเปื่อยตัวนี้ไม่ว่าเธอจะจับไปตรงส่วนไหน มันก็เน่าเปื่อยเละคามือ จึงทำให้แม็กกี้เธอกำลังจะเสียท่าถูกมันกัด แต่ทว่าในที่สุดแอรอนเขาก็สามารถลุกขึ้นมาช่วยแม็กกี้จัดการฆ่าซอมบี้ตัวนี้ได้ทันเวลาพอดี ตัดภาพมาที่รอนหลังที่เขาคุยกับคลาว เขาก็ได้ตัดสินใจเดินมาพูดบอกกับริกว่าอีนิดเธอแอบปีนกำแพงหนีไปตอนที่กำลังเกิดเรื่องขึ้น พร้อมพูดบอกกับริกอีกว่าลูกชายของคุณนั้นเขาอยากจะออกไปช่วยเธอ แต่ผมกลับคิดว่าที่ด้านนอกกำแพงของเรานี้มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับคุณ ตัดภาพกลับมาที่แม็กกี้ หลังจากที่เธอกับแอรอนเดินมาจนถึงสุดปลายท่อระบายน้ำ แต่ทว่าที่ด้านนอกนี้พวกซอมบี้มันก็ล้อมเอาไว้หมดทุกที่ทุกทาง จึงทำให้พวกเขาทั้งคู่ไม่สามารถออกไปช่วยเกลนได้ แม็กกี้เธอมองไปที่ด้านนอกและก็ร้องไห้ เพราะเธอนั้นไม่สามารถช่วยอะไรเกลนได้เลย แถมตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้ว่าสามีของเธอนั้นจะเป็นตายร้ายดียังไง ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืน ในขณะที่สอสอเธอกำลังเดินมาเอาอาหารที่ห้องเสบียง ตอนขากลับ เธอก็บังเอิญเจอศพของวูฟรายหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันก็กลายร่างเป็นซอมบี้และกำลังจะเข้ามากัดเธอ สอสอเธอก็ไม่รอช้า ใช้ขวดที่แตกเป็นปากฉลามกระหน่ำแทงซอมบี้ตัวนี้แบบไม่ยั้งจนมันตายในที่สุด พอริกเขาเห็นเขาก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอ แต่ริกเขาคงไม่ต้องช่วยอะไรเธออีกแล้ว เพราะสอสอเธอเล่นล่อแทงซอมบี้ตัวนี้จนร่างของมันพรุนไม่เป็นชิ้นดี พอสอสอเธอลุกขึ้นมา เธอก็พูดบอกกับริก ฉันอยากให้ที่นี่อยู่ต่อ ฉันอยากให้ทุกคนในชุมชนได้มีโอกาสอยู่รอดต่อไป และฉันก็คิดว่าคนที่จะพาพวกเราทุกคนให้รอดต่อไปได้ มันก็น่าจะเป็นคุณ พอเธอพูดจบ สอสอเธอก็พูดถามกับริกว่าสิ่งที่ฉันเพ้อฝันเอาไว้ว่าชุมชนของเราจะเจริญขึ้น มีการซื้อขาย มีอาชีพหน้าที่การงาน คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเพ้อฝันหรือเปล่า ซึ่งพอริกเขาได้ยินแบบนี้ เขาก็เลยพูดตอบกลับสอสอไปแบบสั้นๆ ว่าไม่ครับ หลังจากนั้นริกเขาก็เดินมาหาเจสซี่ที่บ้านของเธอ พร้อมกับพูดบอกของเธอว่าเรื่องศพของพวกวูฟคุณต้องรอหน่อยนะ ผมอยากให้คนที่เหลือของเรากลับมาที่นี่ซะก่อน แต่จู่ๆเจสซี่เธอก็พูดถามกับริกว่าคุณคิดว่าพวกเราทั้งคู่จะมีอนาคตด้วยกันไหม พร้อมกับจ้องไปที่ริก แถมยังพูดถามย้ำกับริกอีก ว่าช่วยตอบฉันที ว่าเราทั้งคู่จะมีอนาคตที่เหลือร่วมกันได้หรือเปล่า พอเธอพูดจบ ริกเขาก็เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับทำการดูดดื่มกันอย่างมีความสุข ให้สมกับที่รอคอย และตอนที่ห้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่หกตัดภาพมาที่แดริล ซาชา และก็จ่าอับราฮัม ซึ่งตอนนี้ในที่สุดพวกเขาทั้งสามคนก็พาฝูงซอมบี้ที่เหลือมาถึงที่แยกที่เป็นจุดหมายปลายทางได้สำเร็จแล้ว แต่ทว่าตอนที่พวกเขากำลังจะมุ่งหน้ากลับชุมชน จู่ๆมันก็มีเสียงปืนดังขึ้น และทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ถูกคนอีกกลุ่มหนึ่งโจมตี จึงทำให้แดริลเขาพลัดหลงกับทีมของซาชา แต่ด้วยความเก๋าของซาชาและก็จ่าอับราฮัม พวกเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจลงมาจากรถพร้อมกับกระหน่ำยิงคนที่ยิงถล่มพวกเขาจนมันตายในที่สุด ส่วนรถอีกคันหนึ่งมันก็ยังมุ่งหน้าขับไล่ล่าตามแดริลไป จึงทำให้แดริลนั้นเขาต้องตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหลบที่ด้านในป่า และพอเขาสามารถสลัดพวกคนที่ไล่ยิงเขาได้สำเร็จแล้ว แดริลเขาค่อยๆถือปืนหน้าไม้เดินเข้ามาสำรวจที่ด้านในป่า จนมาเจอกับผู้หญิงสองคน ซึ่งพวกเธอทั้งคู่นั้นก็กำลังซ่อนตัวอยู่ที่ด้านหลังต้นไม้ แต่ในจังหวะนั้นเอง แดริลเขาก็โดนชายอีกคนหนึ่งฟาดไปที่หัวของเขาจนเขาสลบไป หลังที่เขาฟื้นตื่นขึ้นมา ชายคนที่ตีหัวของแดริลชื่อเขาก็คือดูไวท์ซึ่งตอนนี้เขาก็ใช้ปืนจี้แดริลพร้อมกับบังคับให้แดริลนั้นเดินตามพวกเขาไป และหลังที่พวกเขาเดินเข้ามาในป่า ซึ่งตลอดสองข้างทางนี้ มันก็เต็มไปด้วยร่องรอยไฟเผามอดไหม้และในจังหวะที่กลุ่มของเดอะไวท์เผลอแดริลเขาก็ใช้จังหวะนี้หยิบกระเป๋าเป้ของพวกเดอะไวท์เข้ามาที่ข้างในป่า แต่พอเขาเปิดกระเป๋าดู เขาก็สังเกตเห็นกล่องอินซูลินที่อยู่ด้านในกระเป๋าเป้ใบนี้ แดริลเขาจึงรู้ทันทีว่ายาในกระเป๋าเป้ใบนี้ มันต้องสำคัญกับคนที่จับตัวเข้าไปเป็นแน่ แดริลเขาจึงตัดสินใจ เดินเอากลับไปให้ พร้อมกับทำการยื่นหมูยื่นแมว แลกอาวุธปืนที่อยู่ในมือของเดอะไวท์แต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆมันก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาที่ด้านในป่า ซึ่งพวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีอาวุธครบมือ พอแดริลเห็นเขาก็เลยรีบเข้าไปหลบที่ด้านหลังต้นไม้ และคนสองกลุ่มนี้ พวกเขาก็พูดคุยกัน ซึ่งชายที่เพิ่งลงมาจากรถ ชื่อของเขาก็คือเวดเขาก็กำลังพูดถามกับเดอะไวท์ให้เดอะไวท์นั้นพาผู้หญิงสองคนกลับไปพร้อมกับพวกเขา ซึ่งพอแดริลเขาเห็นว่าตอนนี้เริ่มท่าจะไม่ดีแล้ว แทนที่เขาจะตัดสินใจ วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปเพียงลำพัง แต่ไม่เลย แดริลเขาตัดสินใจช่วยกลุ่มของเดอะไวท์พร้อมกับให้ทุกคนวิ่งตามเขาไป และเท่านั้นยังไม่พอ แดริลเขายังส่งปืนให้กับเดอะไวท์อีกด้วย จนในที่สุด พวกเขาก็สามารถหนีรอดมาจากกลุ่มของชายที่ชื่อเวดได้สำเร็จเดอะไวท์จึงพูดขอโทษกับแดริลเนื่องจากตอนแรก เขาคิดว่าแดริลนั้นน่าจะเป็นพวกเดียวกันกับเวดจึงทำให้เขาตัดสินใจจับตัวแดริลมา ตัดภาพมาที่จ่าอับราฮัมกับซาชาหลังที่พวกเขาพลัดหลงกับแดริลและพวกเขานั้นก็ไม่สามารถติดต่อ หรือสื่อสารกับแดริลผ่านวิทยุสื่อสารได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจเข้ามาหลบพักกันที่ด้านในเมืองซาชาเธอก็พูดบอกกับจ่าอับราฮัมว่าถ้าหากพวกเราอยากเจอตัวนักแกะรอยอย่างแดริลแล้วล่ะก็พวกเราคงต้องรอเขาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเขาก็จะหาตัวเราทั้งคู่เจอเองหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ตัดสินใจเข้ามาสำรวจที่ด้านในตึกพร้อมกับเข้ามาพักผ่อนเอาแรงที่ด้านในตึกนี้เช้าวันต่อมาจ่าเขาก็เดินออกมาสำรวจดูบริเวณรอบๆตึกนี้และเขาก็ได้เจอกับรถทหารซึ่งที่ด้านในรถทหารนี้มันก็มีกระเป๋าใบหนึ่งซึ่งที่ด้านในนี้มันก็มี อาร์ พี จี ซึ่งพลังทำลายล้างของมันก็สามารถจะถล่มตึกนี้ลงได้เลยแต่ที่เยี่ยมไปกว่านั้นเขาก็เจอกับซิก้าที่เก็บใส่กล่องเอาไว้เป็นอย่างดีพอจ่าอับราฮัมเห็นจึงทำให้เขานั้นเริ่มรู้สึกเปรี้ยวปากจ่าอับราฮัมเขาจะไม่รอช้ารีบหยิบมันขึ้นมาพร้อมกับยัดใส่ปากพร้อมกระดูดให้คลายเครียดชิวๆเพลินๆเขานั่งดูดไปพร้อมกับมองดูวิวซอมบี้ไปพลางๆแหมชิวจุงเบย ตัดภาพมาที่แดริลกับกลุ่มของเดอะไวท์หลังที่พวกเขาเดินกันจนมาถึงบ้านเพื่อนของทีน่าสาวในกลุ่มของเดอะไวท์พอเธอมาถึงกลับพบว่าบ้านของเพื่อนบ้านของเธอนั้นได้ถูกไฟเผาจนไหม้เป็นตอตะโกไปเรียบร้อยแล้วในจังหวะที่ทีน่าเธอกำลังจะเอาดอกไม้มาวางเพื่อไว้อาลัยกับพวกเขาแต่จู่ๆเธอกลับถูกซอมบี้เพื่อนบ้านของเธอกัดจนในที่สุดเธอก็ต้องมาจบชีวิตของเธอลงที่นี่และหลังจากนั้นเดอะไวท์กับแดริลพวกเขาทั้งคู่ก็ช่วยกันขุดหลุมฝังศพทีน่าและหลังที่พวกเขาพูดคุยกันแดริลเขาจึงตัดสินใจพูดชวนเดอะไวท์ให้ไปอเล็กซานเดรียชุมชนที่เขาพักอาศัยอยู่เพราะเนื่องจากเขาคิดว่าพวกเดอะไวท์ก็น่าจะเป็นคนดีที่น่าจะพากลับไปที่ชุมชนของเขาได้แต่ทว่าหลังที่แดริลกลับมาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขาเดอะไวท์กลับใช้ปืนที่แดริลส่งคืนให้เล็งมาที่ตัวเขาพร้อมกับบังคับให้แดริลนั้นส่งปืนหน้าไม้มาให้กับเขาอีกด้วยและในจังหวะนั้นเองเดอะไวท์เขาก็ตัดสินใจขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของแดริลพร้อมกับขี่ออกไปจากที่ด้านในป่านี้ทันที หลังจากที่แดริลออกเดินเท้ามาได้สักพักเขาก็ได้เจอกับร่องรอยบางอย่างอยู่ที่พื้นเขียนถึงชื่อบริษัทเชื้อเพลิงแห่งหนึ่งและเขาก็ได้เจอกับรถคันหนึ่งที่จอดแอบอยู่ที่ด้านในป่าซึ่งมันก็เป็นรถของบริษัทเชื้อเพลิงนี้เช่นเดียวกันและเขาก็ขับรถคันนี้แกะรอยมาจนเจอซาชาและก็จ่าอับราฮัมและทั้งหมดก็รีบมุ่งหน้าขับรถกลับไปที่ชุมชนของพวกเขาทันทีและตอนที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ